ชีวิตที่มีคุณค่า คือชีวิตที่เกิดมาสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นเท่านั้น นอกนั้นไม่มีคุณค่าอะไร คนเราเกิดมา เกิดมาเพื่อแข่งขัน กูดีกูเด่น กูอยู่กูได้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันยังติดอยู่ ข้องอยู่ในตัวกูนั่นแหละ ไอ้ตัวกูนี่แหละ คืออัตตา อัตตานั้นเป็นของหนัก ผู้ใดแบกอยู่ ผู้นั้นย่อมรู้ว่ามันหนัก แต่ผู้ที่ยังไม่รู้ว่ามันหนักนั้น ผู้นั้นยังไม่รู้ตัว หัวใจของนักภาวนา นักปฏิบัติธรรม คือการมาสละ มาทิ้ง อัตตาตัวตน ตัวกูของกู รู้ให้เท่าทันอัตตานั้น นี่คือผู้ที่จะออกจากทุกข์ได้ ผู้ใดสละอัตตาตัวตนออกได้เท่าไหร่ ความเป็นอริยะก็ใกล้เข้ามาทุกครั้ง ยิ่งสละออกได้หมด ไม่มีเหลือหลอ หมดจนบริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นแหละความเป็นอริยบุคคล ก็จะเกิดผลในบัดนั้น